ดีครับหรือยัง
ดีครับ
วันนี้แม่แอนแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่ดูกหมูทอดไก่ น้ำพริกแมงดา มาค่ะมากินด้วยกัน อ่ะกิน อ่าไม่ได้กินนานแล้วกินเอาขี้เหล็กของชอบตั้งแต่เด็กมากิน ไม่ขมอร่อย อร่อยทำไมวางอย่างนี้วางช้อนอ่ะ มันไก่ทอด นี่พริกแมงดา มาค่ะท่านผู้ชม บอกท่านผู้ชมกดติดตามให้ด้วยครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ
อร่อย มาค่ะมากินด้วยกันค่ะ ไม่ขม อร่อย ดูกหมู แกงใส่ดูกหมูอร่อย อร่อยเนาะ ไม่ขมสดเหมือนแม่ น่ะดูกหมู อืม อร่อยวางช้อนอย่างนี้ วางคว่ำลงอย่างนี้ น้ำพริกแมงดาไม่เผ็ด พอดี